อ่ะมื้อเย็นของเราตอนนี้เราอยู่ที่แม่สลองวิลล่านะนี่คืออาหารเย็นส่วนหนึ่งของเรานะมาเริ่มต้นด้วยที่ ขาหมูมันโถนะครับนี่คือในภัตตาคารของที่พักของเราในวันนี้นะก็ base นี่คือเป็นจีนยูนานนะครับเอ๊ะ ขาหมูนะครับยูนานแท้ๆนะจ๊ะดูดิ
อยู่มานานอยู่มานาน
ดูสิคนอยู่มานาน ไข่ขึ้นแล้วว้ายไม่ใช่เฮ้มันโถนะครับผม พี่ๆก็ดูแลเราเป็นอย่างดีมากนะในวันนี้สองจองฮีก็ได้กินอาหารดีเลยนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นี่ก็คือ ไข่เจียวหมูสับยูนาน ซึ่งเติมเองนะมันคือไข่เจียวธรรมดานี่แหละนะครับผมพี่ๆเขาแอบเคืองเหมือนกันแล้วว่ามึงสั่งทำไมฮะไข่เจียวมึงขึ้นมาสูงขนาดนี้มึงสั่งทำไมนะครับผม อันนี้ผมไม่เคยกินเลยอันนี้เรียกว่าอะไรนะพี่ปี
เห็ดหอมคั่วซีอิ๊วค่ะ
เห็ดหอมคั่วซีอิ๊วยูนานทุกอย่างมียูนานนี้เติมเองหมดนะดูดิ ทุกท่านดูโอ้โหเอามาอีกแล้ว นี่มาอีกแล้ว
ยอดมะระยอดมะเขือ ผัดผัก
ยอดนะครับผมยอดมะระใช่ไหม
ยอดมะเขือในเมนูก็เรียกยอดมะเขือ
ในเมนูเรียกยอดมะเขือนะครับมาร้อนๆเลยน่าดู ดูสิ เราจะกินแบบจีนนะอันนี้เราจะกินแบบจีนนะครับผม เราจะใช้ตะเกียบแบบนี้แล้วก็ อร่อยมากเลยทุกๆคนนายท่านเชิญอะไรแบบนี้นะหิวละไปลุยกันเลย